ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ดูใฝ่ศึกษา เราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายในภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ บทนี้จะเป็นบทที่สามค่ะ เรื่องการประยุกต์สอง จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดใบงาน ไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันเรียนให้มากๆ เรียนให้เก่งๆนะคะ พ่อแม่จะได้ภูมิใจค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ ใบงานนี้เป็นใบงานแรกของบทที่สามนะคะ จะเป็นเรื่องพาลินโดรมค่ะ พาลินโดรมคืออะไร เคยได้ยินไหมคะ พาลินโดรมก็คือคำหรือวลีที่สามารถเขียนตัวอักษรเรียงย้อนกลับจากหน้าไปหลัง หรือจากหลังไปหน้า แล้วยังคงอ่านออกเสียงได้เหมือนเดิม เช่นคำว่ากกค่ะ อ่ากกเนี่ยนะคะ อ่านว่ากกกนก เห็นไหมคะ ถ้าเราอ่านจากหน้าไปก็กนก อ่านจากหลังมาก็กนกเหมือนกัน ยายค่ะ นานนะคะ บวบอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาอังกฤษก็ dad D A D อ่านจากหลังมาก็เป็น dad เหมือนกัน เพราะเป็น D A D เหมือนกัน mom อย่างเงี้ยนะคะ อ่านจากหน้าไปก็คือ M O M ก็อ่านว่า mom จากหลังมา M O M ก็อ่านว่า mom เหมือนเดิมนะคะ คำว่าพาลินโดรมก็คือภาษากรีก แปลว่าวิ่งกลับไปที่เดิมอีกนะคะ ในทางคณิตศาสตร์พาลินโดรมคือยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ ในทางคณิตศาสตร์พาลินโดรมคือจำนวนนับที่เมื่อเขียนเลขโดดเรียงย้อนกลับจากหน้าไปหลัง หรือจากหลังไปหน้า แล้วจะได้จำนวนเดิมอย่างเช่น ยี่สิบสอง อย่างนี้นะคะ คือเราอ่านจากด้านหน้าไปก็อ่านว่า ยี่สิบสอง ถ้าอ่านจากด้านหลังมาก็ยังเป็น ยี่สิบสอง อยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งนะอ่านจากหน้าไปนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้าอ่านจากหลังมาก็ยังเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง อยู่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือเลขสามหลัก ทีนี้ถ้าเป็นเลขสี่หลักนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อ่านจากด้านหลังมาก็ยังเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันนี้คือเลขสี่หลักนะคะ พาลินโดรมสี่หลัก ที่พาลินโดรมห้าหลักค่ะ ตัวอย่าง อย่างเช่น สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นี่คืออ่านจากหน้าไปหลัง ถ้าอ่านจากหลังมาหน้าก็ยังเป็น สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหมือนเดิมเลยค่ะ คืออ่านเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะก็มาดูตัวอย่างพาลินโดรมที่มีจำนวนหลักแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นหนึ่งหลัก ถ้าพาลินโดรมหนึ่งหลักก็คือเลขโดดนั่นแหละที่เรารู้จักก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นพาลินโดรมสองหลักก็อย่างเช่น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ ห้าสิบห้า หกสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบแปด เก้าสิบเก้า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พาลินโดรมสามหลักสามหลักก็เลขสามตัวเรียงต่อกันนะคะ แล้วต้องอ่านเหมือนกันจากหน้าไปหลังหลังมาหน้า เช่น ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าถ้าเราอ่านจากด้านหลังมาก็เหมือนเดิมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ อย่างตัวนี้ห้าร้อยหกสิบห้าอ่านจากหลังมาก็ห้าร้อยหกสิบห้าแบบนี้ค่ะ พาลินโดรมสี่หลักนะคะ ก็มีตัวเลขสี่ตัว เห็นไหมคะ ตัวเลขเรียงต่อกันสี่ตัว แล้วเวลานักเรียนอ่าน จะต้องอ่านจากหน้าไปหลังและหลังมาหน้าเหมือนเดิม เช่นตัวนี้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด อ่านจากด้านหลังมาก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนกัน ทุกตัวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่คือห้าหลักก็มีเลขห้าตัว อ่านจากหน้าไปหลังหลังมาหน้าก็คืออ่านได้เป็นจำนวนเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวอย่างนะคะ ที่แบบฝึกหัดที่ครูจะให้ทำ ซึ่งมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ เจ็ดข้อนะคะ ก็คือให้เขียนพาลินโดรมตั้งแต่สามหลักถึงเก้าหลัก ก็ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะว่าเราจะเขียนอย่างไร เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก็มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ โจทย์ก็คือจงเขียนพาลินโดรมที่มีสามหลักมาหกจำนวน พาลินโดรมสามหลักก็คือเลขสามตัวเขียนต่อกัน โดยอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังและอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าก็คือจำนวนเดียวกัน อย่างเช่นนี้ค่ะ สองร้อยหกสิบสอง นะคะ เราจะอ่านจากด้านหน้าไปหรือด้านหลังมาก็อ่านว่า สองร้อยหกสิบสอง อยู่ดี สังเกตไหมคะ ถ้าสามหลักเนี่ยตัวหน้ากับตัวหลังจะเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ครูเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูพาลินโดรมสี่หลัก พาลินโดรมสี่หลักก็คือมีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะคะ การเขียนพาลินโดรมสี่หลักง่ายๆเลยค่ะ เราเขียนออกมาก่อนสองตัวแรกนะคะ อย่างเช่นเราเขียนออกมาเป็นหนึ่ง สาม อย่างเงี้ยนะคะ อีกสองตัวนะคะ เราจะให้เป็นเลขอะไรก็คือเลขย้อนกลับค่ะ ก็คือสาม หนึ่ง แค่นี้เองค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เลขพาลินโดรมสี่หลักแล้ว เรามาอ่านดูนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าอ่านจากซ้ายไปขวา ที่จากขวาไปซ้ายคือหลังมาหน้าเนี่ยนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด อยู่ดี เห็นไหมคะ นี่คือพาลินโดรมสี่หลักนะคะ ทีนี้มาเป็นพาลินโดรมห้าหลักบ้างค่ะ เราก็เขียนออกมาก่อนสักสามตัวนะคะ ตัวที่สามก็น่าจะเป็นตัวกลางแหละ เพราะว่ามีห้าหลักถูกไหมคะ มาแล้วสามก็จะเหลืออีกสองหลัก เพราะฉะนั้นเลขห้าเป็นตัวกลาง ที่อีกสองตัวที่จะมาต่อท้ายนะ ก็คือตัวย้อนกลับของตัวหน้านั่นแหละ ตัวหน้าคือหนึ่ง สาม เพราะฉะนั้นตัวย้อนกลับก็คือสาม หนึ่ง เราก็ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้พาลินโดรมที่มีห้าหลัก เห็นไหมคะ อ่านเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ อ่านจากด้านหน้า ด้านหลังก็อ่าน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนกัน เห็นไหมคะ จะอ่านเหมือนกันทั้งหน้าไปหลังและหลังมาหน้าเลยนะคะ นี่คือห้าหลัก ที่หกหลัก ถ้าเป็นจำนวนหลักเป็นเลขคู่จะง่ายค่ะ ถ้าหกหลักก็เขียนออกมาก่อนเลยสามหลักนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ สอง สี่ สาม นะคะ ทีนี้สามหลักที่เหลือก็เป็นตัวย้อนกลับของเลขที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น สาม สี่ สอง เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้พาลินโดรมหกหลักง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ สำคัญอย่าลืมนะคะ เด็กๆ ถ้าเป็นสามหลักก็ต้องมีเลขสามตัวนับด้วยนะคะ สี่หลักก็ต้องมีตัวเลขสี่ตัวนะคะ ห้าหลักก็ต้องมีเลขห้าตัวนับให้ครบนะคะ หกหลักก็ต้องมีเลขหกตัว อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ต้องนับให้ครบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย เพราะบางคนอาจเขียนเกินหรือเขียนไม่ครบหลักตามที่โจทย์สั่งอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังด้วยเช็คด้วยเวลาทำแล้ว แล้วก็อย่าลืมว่าจะต้องอ่านจากด้านหน้าไปหลังและหลังมาหน้าอ่านเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ส่วนข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ครูจะไม่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นักเรียนต้องไปทำเอง ต้องอ่านดีๆว่าแต่ละข้อเขาให้เขียนมากี่จำนวน อย่างข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ดเนี่ยเขียนมาข้อละห้าจำนวนนะคะ ถ้าเป็นเจ็ดหลักก็ต้องมีตัวเลขเรียงต่อกันกี่ตัวคะเด็กๆ เจ็ดตัวนะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ ถ้าเป็นแปดหลักก็ต้องมีตัวเลขเรียงต่อกันแปดตัว อ่านจากหน้าไปหลังหลังมาหน้าได้เป็นจำนวนเดียวกัน ถ้าเก้าหลักก็ต้องมีตัวเลขเก้าตัวนะคะ หลักการง่ายๆก็คือมองเป็นเลขเป็นหลักก็ได้ค่ะ ไล่ตัวเลขจากหน้าไปหลังและหลังมาหน้าต้องเป็นเลขชุดเดียวกันเท่านั้นเองนะคะ ก็ไปทำมาให้ถูกต้อง ตั้งใจทำให้มากๆ ก็ตั้งใจทำใบงานด้วยตัวเองนะคะ ฝึกฝน ทำไปทำมาเดี๋ยวก็เก่งเองค่ะ ความรักคือการเดินทางไกล กว่าจะถึงหัวใจ มันต้องใช้เวลา